สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ BitcoinCrazy ครับ ประจำวันที่ ยี่สิบหก กันยายนนะครับ วันนี้มีการคาดการณ์ในเรื่องของเอ่อ all time high หรือว่าการทำราคาสูงสุดใหม่ของ Bitcoin นะครับ มาฝากกันด้วยเป็นการคาดการณ์นะครับ ขอบคุณแหล่งข่าวของเราครับ กับสยาม บล็อกเชน ดอท คอม ครับ มาที่ข่าวแรกครับ แพน บี ครับ เชื่อว่าราคา Bitcoin เตรียมจะทะลุนะพุ่งสู่จุด all time high นะครับ แบบเดียวกับปี สองพันยี่สิบ นะครับ นักวิเคราะห์นะฮะเชิงปริมาณอย่าง Plan B ครับเชื่อว่า Bitcoin กำลังจะทะลุขึ้นสู่จุดสูงสุดใหม่ครับในรูปแบบเดียวกันกับเมื่อปี สองพันยี่สิบ นะครับ Plan B เนี่ยบอกกับผู้ติดตามกว่า หนึ่งจุดเก้า ล้านคนนะฮะบน X นะฮะว่า Bitcoin เนี่ยได้พักฐานกันอยู่ใกล้ช่วง หกหมื่น ดอลลาร์คล้ายกับที่เคยทำใกล้ หนึ่งหมื่น ดอลลาร์ในปี สองพันยี่สิบ นะครับ หกหมื่น ดอลลาร์คือ หนึ่งหมื่น ดอลลาร์ใหม่ในความคิดของผมมันเป็นแค่เรื่องของเวลาก่อนที่มันจะระเบิดขึ้นไป นักวิเคราะห์ครับได้แบ่งปันกราฟของตัวชี้วัดราคาที่รับรู้ครับซึ่งมันบันทึกมูลค่าของเหรียญทั้งหมดในกรอบเวลาปัจจุบันครับณเวลาที่พวกเขาทำธุรกรรมล่าสุดบนเชนครับหารด้วยจำนวนบิตคอยน์ที่หมุนเวียนอยู่ กราฟแสดงให้เห็นว่าระดับราคาที่รับรู้ในช่วง ห้า เดือนทำหน้าที่เป็นแนวระดับแนวรับนะครับที่แข็งแกร่งคล้ายกับในปี สองพันยี่สิบ ครับทาง Plan B ยังกล่าวครับว่าบิตคอยน์กำลังผ่านช่วงน่าเบื่อของวัฏจักรตลาดซึ่งตามประวัติศาสตร์แล้วจะนำไปสู่การทะลุที่รุนแรงนะครับช่วงเวลาสีเหลืองนั้นน่าเบื่อบิตคอยน์ไม่เคลื่อนไหวมันเกี่ยวกับช่วงเวลาสั้นๆระหว่างนั้น สองพันสิบสาม สองพันสิบเจ็ด ปลายปี สองพันยี่สิบ นั่นคือการเคลื่อนไหวของราคาพื้นฐานอย่าพลาดการเคลื่อนไหวครั้งต่อไป แพน บี ครับตั้งข้อสังเกตว่ากำไรส่วนใหญ่ของ Bitcoin เกิดขึ้นภายในช่วงระยะเวลาสั้นๆนะครับระหว่างช่วงเวลาที่ยาวนานขึ้นของความผันผวนและการรวมตัวแพน บี กล่าวว่าการเพิ่มขึ้นของราคา Bitcoin อย่างมากเกิดขึ้นในเวลาเพียง ยี่สิบเจ็ด เดือนจากประวัติ หนึ่งร้อยหกสิบสอง เดือนครับของ Bitcoin เขาบอกว่ามีเพียง ยี่สิบเจ็ด เดือนใน สิบสาม ปีที่ผ่านมาที่สร้างกำไร Bitcoin ทั้งหมดนะฮะ สองพันสิบสาม สองพันสิบเจ็ด สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด อย่าพลาดขาขึ้นครั้งต่อไป นี่คือคำเตือนเลยนะฮะ ผมเชื่อว่าเป็นการคาดการณ์ที่น่าสนใจมาก แล้วก็เป็นไปได้ด้วยนะ เพราะว่า Bitcoin มันทำสถิติครับมันมีสถิติที่มันเกิดซ้ำๆซ้ำๆซ้ำแบบนี้มานานแล้วนะครับข่าวต่อมาครับนักวิเคราะห์ครับชี้ Bitcoin พร้อมทะยานสู่จุดสูงสุดใหม่ตามทองคำครับหลังจากการผ่อนคลายนโยบายของจีน ในจดหมายข่าวล่าสุดครับถึงสมาชิกนะฮะในกลุ่ม Telegram นะบริษัทการค้า คิว ซี พี Capital ครับได้เข้าร่วมเรียกร้องให้ราคา Bitcoin เพิ่มขึ้นจาก ช่วงเวลาสำคัญสำหรับตลาดนะครับ การมองโลกแง่ดีของตลาดโลกตามมาหลังจากการผ่อนคลายนโยบายของจีนนะครับ คิว ซี พี Capital ครับเชื่อว่า Bitcoin จะเพลิดเพลินกับช่วงเวลาของสภาพคล่องที่ง่าย และก็ความต้องการความเสี่ยงเนื่องจากนโยบายการเงินของธนาคารกลางทั่วโลกผ่อนคลายลงนะครับ ธนาคารกลางของจีนครับ ธนาคารประชาชนจีนหรือว่า พี บี โอ ซี นะครับ ประกาศลดอัตราส่วนเงินสำรองที่ต้องที่ต้องกันนะฮะหรือว่า อาร์ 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 เอส นะฮะลง ห้าสิบ basis point นะครับ ซึ่งเป็นจำนวนเงินที่ธนาคารต้องสำรองไว้ในสัปดาห์นี้ นี่เป็นสัญญาณว่าการผ่อนคลายนโยบายการเงินตามที่ตามที่ทั้งธนาคารกลางสหรัฐและก็ธนาคารกลางยุโรปครับอย่าง อี ซี บี แล้วก็อื่นๆเนี่ยประกาศในเดือนนี้นะครับกำลังกลายเป็นปรากฏการณ์ระดับโลกครับ ผลจะได้ก็คือข่าวดีสำหรับผู้ที่เชื่อมั่นในคริปโต คิว ซี พี เขียนโดยอ้างอิงถึงกำไรจากหุ้นในช่วงการซื้อขายครับในเอเชียของวันนี้นะครับ ว่าการเพิ่มขึ้น สี่จุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ในดัชนีเอ่อช่างไฮ Composite หรือ Composite นะ Composite แน่เลย <laughs> ผมอ่านผิดขออภัยช่างไฮ Composite นะครับหรือ เอส เอส อี ครับในวันนี้ได้รับแรงหนุนจากมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งสำคัญครับของ พี บี โอ ซี ซึ่งถือเป็นช่วงเวลาสำคัญสำหรับตลาดโลกครับ การลด อาร์ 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 ลงนะครับเอ่อ ห้าสิบ บี พี เอส นะฮะจะปลดปล่อยเงิน หนึ่ง ล้านล้านหยวนสำหรับการให้กู้ยืม ควบคู่ไปกับโครงการระดมทุน ห้าแสนล้านหยวนครับสำหรับการลงทุนในตลาดหุ้น และจุดประกายการมองโลกในแง่ดีทั่วทั้งตลาดโลกนะครับ คิว ซี พี คาดการณ์ว่าคลื่นแห่งการผ่อนคลายทั่วโลกจะช่วยอำนวยความสะดวกในการไหลเข้าของเงินทุนสู่สินทรัพย์เสี่ยงอย่างคริปโตนะ การดำเนินการดำเนินเอ่อการดำเนินการเชิงนโยบายครับที่แข็งแกร่งของจีนเกิดขึ้นหลังจากการปรับลด ห้าสิบ บี พี เอส ของเฟดครับ ซึ่งบ่งชี้ว่าคลื่นแห่งการผ่อนคลายทั่วโลกจะยังคงดำเนินต่อไป ซึ่งจะให้การสนับสนุนที่แข็งแกร่งต่อราคาสินทรัพย์ในระยะใกล้ครับ คนอื่นๆก็มีความสุขเช่นกันรวมถึง จูเลียน บิทเทล หัวหน้าฝ่ายวิจัยมหภาคของ Global Macro Investor ครับ แล้วก็แดน ทาเพโรครับ ผู้ก่อตั้งและก็ ซี อี โอ ของ เท็น ที Holdings นะฮะ อธิบายการตัดสินใจของจีนว่าเป็นเหตุการณ์มหภาคครั้งใหญ่ เขาบอกว่าสถานการณ์ในจีนแย่มาก รัฐบาลจึงยอมอ่อนข้อ คิว อี สำหรับตลาดหุ้นจีน ลดดอกเบี้ยนะฮะ สภาพคล่องจำนวนมากกำลังจะมา เขาเกิดกล่าวเสริมแบบนี้นะครับ เขาบอกว่ามองโลกในแง่ดีต่อทั้ง บิตคอยน์ แล้วก็ทองคำ ขณะเดียวกันครับ บิตคอยน์ ไม่สามารถสร้างความคืบหน้าได้ในวันนี้นะครับ ยังคงอยู่ที่ หกหมื่นสามพัน ดอลลาร์โดยประมาณ แต่จริงล่าสุดผมดูกราฟของวันที่ ยี่สิบห้า นะฮะ ประมาณ หกหมื่นสี่พัน นะครับ ก็เขาบอกว่าติดอยู่ระหว่างพื้นที่ซื้อแล้วก็ขายสภาพคล่องครับ หกหมื่นสองพัน ดอลลาร์ แล้วก็ หกหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ นะครับ ยังคงเป็นระดับสำคัญในเรดาร์ของนักเทรด ข้อมูลจากแหล่งข้อมูลการตรวจสอบ CoinGlass ครับ แสดงให้เห็นว่าสภาพคล่องหน้าเอ่อหนาขึ้นนะครับ ทั้งสองด้านของสมุดคำสั่งซื้อขายของแพลตฟอร์มแลกเปลี่ยน เนื่องจากราคายังคงอยู่ในกรอบนะครับ ด้าน Crypto Trades ครับ เทรดเดอร์ยอดนิยมแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับสถานะปัจจุบันโดยใช้มุมมองในในเอ่อต้องบอกว่าเป็นการมองโลกในแง่ดีนะครับว่า กระทิงรู้ว่าสภาพคล่องอยู่ที่ไหน นะครับ หกหมื่นห้าพัน ดอลลาร์เป็นระดับที่จะทะลุเพื่อสร้างจุดสูงสุดที่สูงขึ้น และพลิกโครงสร้างตลาด เจ็ดหมื่น ดอลลาร์ พร้อมสำหรับการทำกำไรหลังจากนั้น นอกจากนี้ยังมีสภาพคล่องจำนวนมากอยู่ในภูมิภาคนั้นทีเดียว ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ก็ เอางี้สรุปแบบภาษามนุษย์ง่ายๆ คือ ทั้ง ผู้เชี่ยวชาญหลายๆแหล่งทั้งสองแหล่งที่ผมกล่าวขึ้นมา และจริงๆมันมีข่าวอื่นๆด้วย ซึ่งก็คาดการณ์ที่ทางเดียวกันนะครับว่า บิตคอยน์เนี่ยกำลังจะมีการทำ all time high ใหม่แน่ๆ จะจะขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าด้วยสภาพตลาดเนาะด้วยการลดดอกเบี้ยของเฟดด้วยนะครับ มันทำให้ทองคำแล้วก็บิตคอยน์ตัวนี้กระเตื้องขึ้นพอสมควร แต่ที่ชัดตอนนี้คือทองคำนะทองคำเนี่ยกระโดดขึ้นไปละ บางคนก็เอามาเตือนว่าเนี่ยกลัวคนที่ลงทุนคริปโตอยู่แต่จะตกขบวนนะที่ไม่แบบว่าสนใจทองคำแต่เอาจริงๆสำหรับผมผมมองว่า ถ้าคุณไม่ได้มีเงินมหาศาลในการที่ถือครองทองคำเก็บเอาไว้ครับ การเพิ่มขึ้นของทองคำอ่ะมันไม่ได้สูงมาก ในความรู้สึกผมนะ มันยังไม่ได้สูงจนน่าตกใจ มันขึ้นก็จริงครับ แต่มันก็ไม่ได้สูงจนว้าวเยอะมากมายขนาดนั้น แต่ถ้าบิตคอยน์มันขึ้นทีหนึ่งเนี่ยอันนี้ช็อกช็อกได้เลย เพราะว่า มันสูงกว่าทองคำมากนะครับ ฉะนั้น ด้วยความมั่นใจของผมเอง ส่วนตัว สำหรับผมผมก็ยัง all in ใน Bitcoin เท่านั้นนะผมแนะนำว่า all in ใน Bitcoin ผมไม่ได้สนสินทรัพย์อื่นๆเลยนะฮะตอนนี้นะครับ ก็ลองวิเคราะห์ดูก็แล้วกันอย่าเชื่อผมนะครับ อันไหนที่อ่านผิดขออภัยวันนี้ต้องบอกว่าอ่าน ตะกุตะกักมาก ไม่รู้เป็นเพราะอะไรเหมือนกัน นะฮะ <sighs> เหนื่อย โอเค เอ่ออ้อผมอัปเดตข่าวสารนะลงสองช่องทางนะที่ผมเคยบอกไปแล้วนะแต่ว่าช่องทางอย่าง Facebook เนี่ยมันชอบมีปัญหา ชอบมีการบล็อกบางทีบางคลิปมันไม่ขึ้นนะฮะฉะนั้นเนี่ยแนะนำว่าถ้าจะดูติดตามใน BitcoinCrazy นะฮะเราเจอกันได้ทุกวัน แปดโมงเช้านะครับ ตามเวลาประเทศไทยที่หลักๆก็คือที่ YouTube นะฮะ THAITOWN Channel คอนเทนต์ดีๆของไทยทั่วโลกนะครับ เพราะทุกที่มีคนไทยอย่าลืมนะ YouTube THAITOWN Channel ภาษาอังกฤษนะฮะ T H A I T O W N นะ C H A N N E L นะครับ อยู่ใน playlist BitcoinCrazy คุณดูได้ทุกวันเลยตอน แปดโมงเช้า ถ้าคุณ กด Subscribe ไว้หรือว่ากดให้มันขึ้นกระดิ่งเอาไว้เนาะ มันจะเตือนคุณทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ออกมา แต่ถ้าเกิดใน Facebook เนี่ยเอาลงได้ผมจะเอาลงให้อยู่แล้วนะครับ ถ้ามันไม่บล็อกนะครับ โอเค ยังไงก็ฝาก support กันด้วยเนาะ Subscribe Join หรือว่าจะ follow กันจะ ได้หมดอะครับ ที่คุณคิดว่าคุณสะดวกนะ หรือว่าจะให้เป็น True Money นะครับ จะให้เป็น พร้อมเพย์ หรือว่าจะเป็น Bitcoin และ Network ก็ได้นะครับ ผมใช้ Wallet of Satoshi นะครับผม ส่วนใครอยากเทรด cryptocurrency ยังไม่มีกระดานที่ใช้บริการเป็นประจำ หรือว่าอยากจะลองหาเจ้าใหม่ๆ ผมแนะนำ Bybit นะฮะ Bybit คือหนึ่งในห้าผู้ให้บริการที่ถือว่าได้รับการยอมรับมากที่สุดตอนนี้นะครับในโลกเลยนะหนึ่งในห้าของโลกนะครับ สแกนที่ คิว อาร์ Code ตรงมุมจอได้ หรือไม่ก็เลื่อนไปใต้คลิปจะมีลิงก์ให้คุณกด ก็กดสมัครได้เลยนะครับผม วันนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ